ครับ สวัสดีครับพบกับผมจ๋า GPS แชแนล นะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ ผมพาเพื่อนมาวัดจุฬา ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ อ่ะ โอเคครับผม
ครับ นี่ก็เป็นจุดแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในครับ เขาให้เราไหว้พระปิดทองก่อนนะครับ จะมีเหล็กกั้นหมดเลยครับ ต้องผ่านจุดนี้จุดแรกนะครับ ไป เราไปดูจุดที่สองกันนะครับ นี่จากที่ว่าทางวัดได้ปิดปรับปรุงไปนานนะครับ ก็จะมีสิ่งก่อสร้างเป็นบางจุดนะครับ
ฮะ
โอเคครับผม
ใช่เราอะเดี๋ยวตรง
อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ถึงจุดตรงที่เขาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ คนเยอะมากนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ผมก็ได้
นะช่วงนี้เวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
ดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับ กับธูปเก้าดอก
นะจะห้าโมงเย็นแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ
ก็ เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่กำลังเดินทางเข้าสู่วัดจุฬามณีก็ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้เปิดวัดเป็นวันที่ที่หน้ากองรายการนะครับ มาชมเหรียญนะที่จะมอบให้นะถ้าใครอยากได้เป็นเหรียญเงินนะ
อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้
ก็เรียนเชิญได้มาชมกันก่อนเงินแท้นะครับ
กราบ ท้าวเวสสุวรรณขอพรเรียบร้อยนะครับ
เหรียญเงินแท้ทำบุญหนึ่งพันบาทนะครับรับเหรียญ
ก็จะขอเก็บ ภาพบรรยากาศ
ทรงจำปีเล็ก
รอบๆตรงนี้ก่อนครับ
นะทรงจำปีเล็กของวัดจุฬามณี
ไป เราไปจุดที่สามกันเลยนะครับ ที่มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ อยู่ข้างหลัง โอเคครับผม
วัดเสร็จเรียบร้อยก็ใกล้ๆเลยนะครับมาร่วมบุญกันที่หน้ากองบริการนะรถค่อนข้างติดเนื่องจากทางเข้าวัดค่อนข้างแคบนะหลายๆท่านรู้ดีอยู่นะทางเข้าที่แคบแล้วก็
ร้อนเลยนะ ทำไมมันร้อนวะ
จะจอดรถได้นี่ก็ใช้เวลา
ครับ จุดนี้ก็คนไม่น้อยนะครับ คนเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ที่เห็นคนต่อแถวนั้น เขาก็รอคิวที่จะเอากระเป๋าเงิน กระเป๋าตังค์นะครับ ไปวนที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อให้มีเงินมีทองเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ แบบที่แฟนผมวนนะครับ สามรอบนะครับ ก็จะได้มีเงินไม่ขาดสายนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจจะมาที่วัดจุฬามณีนะครับ ก็ ผมแนะนำให้เตรียมร่มมานะครับ เพราะว่าคนที่นี่ เยอะทั้งวันนะครับ ก็นี่ผมมาประมาณเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ค่อนข้างยังยังร้อนอยู่นะครับ อ่ะก่อนที่เราจะกลับกันก็ ไปล้วงไหกันสักหน่อยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ออกจากวัดมาแล้วนะครับ ก็ มาอยู่โซนข้างนอกนะครับ ก็ จะมีร้านขายลอตเตอรี่เป็นร้อยๆร้านนะครับ เขากางเต็นท์ให้เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเต็นท์ที่ ให้เช่า ท้าวเวสสุวรรณครับ มีหลายเต็นท์ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาเลือกดูเอาได้ ข้างในก็มีครับ ทางวัดก็มี อ่ะโอเคครับผม
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ลานจอดรถนะครับ ก็ พื้นที่จอดรถค่อนข้างกว้างมากนะครับ จอดรถได้เป็นร้อยๆคันเลย นะครับ ที่วัดจุฬามณีก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆ มากราบไหว้มาขอพรนะครับ ที่วัดจุฬานะครับ อ่ะ โอเคครับผม คลิปวัดจุฬามณีผมก็ได้เช่ามาหนึ่งองค์นะครับ ก็ได้กราบไหว้เรียบร้อยแล้ว และขอพร เป็นที่เรียบร้อย ก็เขาเพิ่งเปิดนะครับ ได้ประมาณ สองหรือสามอาทิตย์แล้ว แต่เป็นทางการคือวันนี้วันที่สองแล้ว อ่ะ ที่นี่ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมจาก GPS Channel ด้วยนะครับ แล้วเราจะไปที่ มีท้าวเวสสุวรรณที่ไหนก็คอยรับชม กันต่อด้วยนะครับ โอเคครับผม